ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนดัดผมนะครับ ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับของงาน cut หรืองานตัดในแนวของทรงเสยนะครับ หรือเป็นเสยฟรีสไตล์นะครับ วันนี้นะครับอ๊อดใช้เป็นเทคนิคของการดัดในลักษณะของ soft curl หรือเป็นกึ่งของ soft mule การทำงานในกึ่งของแฟชั่น หรือการเรียนรู้ในแขนงของเสริมสวยเนี่ยเราสามารถที่apply ดัดแปลงมา mix หรือมาผสมผสานการทำงาน ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจน4สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่อง Reel ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่านที่ท่านยังรักและติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO by Academy กันอยู่ เข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ กดรูปหัวใจเราขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป เดี๋ยวเราจบงานนะครับ เรามาดูเทคนิคนะครับ การทำงานในรูปแบบของ Hair Freestyle ได้ 4 ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่อง Reel นะครับ วันนี้ผมและทีมงานนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ การหยอดน้ำยาหรือการทำงานในกึ่งของ soft mule หรือ soft curl เนี่ยเราต้องการให้ลักษณะของปลายลายชายแนว หรือผมเขาออกมาในกึ่งของธรรมชาตินะครับ และอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน และอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันนะครับในรายการนะครับ อาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ KTO by Academy TikTok เพียงท่านแอดเอกมครับ SOMJIT นะครับอ๊อดสมจิตอ๊อด TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday เพียงท่านแอดหรือพิมพ์เข้าไปว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทางช่อง Facebook ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ ส่วนทาง YouTube นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ หลายท่านเข้ามาแล้ว อยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้ต่อพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube นะครับ ส่วนน้องใหม่มาแรงคือต้องช่อง Reel ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างนะครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับมา present หรือคอนเทนต์งานได้นะครับตรงช่อง Reel นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน เรามาพบกันนะครับ เรามาดูเทคนิค เรามาดูการทำงานในรูปแบบของเวอร์ชั่นในลักษณะของ hair หรือลักษณะของการดัด หรือการเรียนรู้ในลักษณะของการ permanent ในสไตล์ Korean นะครับหรือเป็นกึ่งของเกาหลีนะครับอ๊อดและทีมงานนะครับเราแรกนะครับก็ควรดูตรวจในสภาพของผิวหนังก่อนนะครับสองนะครับก็คือการทำสีว่าเขาต้องการสีอะไรนะครับสามนะครับคือการดูแลหรือบำรุงในลักษณะของเส้นผมนะครับสี่นะครับหลายท่านที่ดูแล้วนะครับ
สิ่ง
บางทีผมเขามีการกัดเขาเรียกว่ากัดสีนะหรือการฟอกหรือการลักษณะของงานเคลียร์อันนี้ผมอาจจะลักษณะของงานเปื่อย หรือลักษณะของงานผมเบาบาง หรือเป็นผมลักษณะของผมไม่มีน้ำหนักอาจจะเป็นผมเขาเรียกภาพไปอันนี้ก็คือการเรียนรู้ดีกว่านะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิต ดิษภักดีนะครับหรือ KTO by Academy เอางาน change color หรืองานทำเคมีหรืองานสีนะครับมาแบ่งปันหรือมาแชร์นะครับ4ช่องทาง TikTok YouTube นะครับ Facebook Live และช่องเรียวนะครับ สีหรือครับหรือเป็นลักษณะของ Red Brown หรือเป็นลักษณะกึ่งของ Dark Brown ที่ใช้เป็นสีน้ำตาลนะครับหรือเป็นน้ำตาลเข้ม ครับความหมายความออสก็คือการที่เราใช้เป็น <coughs> กึ่งของ Dark หรือเป็นลักษณะ Brown Dark ก็คือการที่มาปกปิดในกึ่งของ White Hair หรือกึ่งของผมขาว ส่วนนะครับ Brown ก็เป็นน้ำตาลที่มีประกายหรืองานเคลือบออกมา ให้ดูลักษณะของสีผมเนี่ยออกมาลักษณะของความซึมซับนะครับหรือลักษณะของความสวยงาม อันนี้เป็นการทำงานดีกว่านะครับ จากการเคลียร์นะครับหรือการลงในลักษณะของสีผมอันนี้เป็นหลักการนะครับ การทำงานในทองแท้นะครับ อย่างที่เกิดแล้วว่าเราควรจะต้องคำนึงว่าจุดแรกอย่างไรนะครับ อย่างส่วนในแบบนะครับ วันนี้เขาเน้นในลักษณะทรงของ Korean นะครับหรือเป็นกึ่งของเกาหลีนะครับ การทำงานในรูปแบบของงาน cut ออสใช้เป็น clipper ตกแต่งในกึ่งคล้ายๆ เป็นรองทรงสูง หรือเป็นรองทรง hair free style นะครับ <coughs> การที่เรา cut หรือตัดก่อนนะครับ ความหมายของออสก็คือการที่ cut ตัดไปแล้วนะครับ บางขั้นนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของงานทำสีก่อน สุดท้ายนะครับ เราลงสี พอหลังจากที่เรา cut ตัดเสร็จแล้วจะมีโคนของผมนะครับ ขึ้นมาเป็นตอนะครับ ความหมายก็คือเป็นโดดออกมาเป็นสีขาวๆอันนี้ก็คือเป็นหลักการดีกว่านะครับ เชิญบอกนะครับบอกกล่าวดีกว่านะครับ หรือเป็นลักษณะออสเป็นครูคนหนึ่งดีกว่านะครับ ว่าการทำงานในกึ่งของ color เนี่ยหรืองานปิดผมขาว ในแนวของผม short hair หรือเป็นผมสั้น หรือเป็นแนวของผมกึ่งของผมชายเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็ควรตัด <coughs> หรือ cut ก่อนนะครับ แล้วค่อยทำเคมีหรือทำสี ถ้าเราไปลงสีก่อนผมที่เขายาวนะครับ ตรงนี้เขานะครับอาจจะเห็นลักษณะของสีผมออกมาได้เด่นนะครับ หรือลักษณะของผมขาวเนี่ยยังไม่หมดนะครับก็เสร็จแล้วนะครับออสมาใช้ลักษณะของงานขยี้หรือลักษณะของงานลงโคนอีกทีหนึ่งครับ เป็นความรู้ในลักษณะกึ่งแขนงนะครับ หรือลักษณะของสายเคมีออสได้มีโอกาสดีกว่านะครับ ไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศสนะครับ เรานำพาเอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานในสายคอลเลคชันหรือเป็นลักษณะถึงของเคมี หรือลักษณะของงานเรียนรู้ในแนวของแฟชั่น ที่ออสมา mix นะครับหรือมาผสมผสานการทำงานหรือมาแพนหรือมาแชร์นะครับ เพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง <coughs> กดติดตามนะครับ จดงานเราทำงานในกึ่งของเคมีเสร็จแล้ว เราก็ใช้เป็นลักษณะของการตัว scrub หรือ Comfort แชมพูก็คือการล้างในลักษณะของสีที่ตกติดในลักษณะของผิวหนัง ต้องยอมนะครับว่าการทำงานในกึ่งของเคมีเนี่ยบางสีสีหนักเกินไปนะขอบข้างหน้านะจะเป็นเหมือนกับใส่หน้ากากนะ ผิวนะครับอาจจะเป็นศีรษะเนี่ยยังสียังติดแน่นอยู่เลยนะครับ บางทีนะครับนายแบบก็บอกว่าเอ๊ะการทำงานแล้วมันเหมือนกับสียังหนักหัวอยู่นะครับ แต่นะครับเราใช้เป็นสครับคอนฟอร์หรือเป็นแชมพูเขาสามารถจะซึมซับหรือล้างในลักษณะของเส้นผมออกมาได้ชัดมากเลยนะครับ ส่วน White Waste Step Morning Mask นะครับก็คือการดูแลหรือบำรุงนะครับ ส่วนการใส่ตัวเสริมสร้างแต่ตัวกระชับ หรือบางท่านอาจจะมีลักษณะของตัวโอโซนพ่นหรือเป็นตัวลักษณะของมาหรือเป็นลักษณะของตัว repair หรือตลอดจนถึงการบำรุงในแขนงต่างๆ ตรงนี้ท่านมีเคมีท่านอยู่แล้ว ท่านก็สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนการที่ออสและก็ทีมงานนะครับ เอาเทคนิคของการทำงาน เอาแขนงของความเรียนรู้เนี่ยมา เพราะว่าต้องการที่จะแบ่งปันหรือแชร์นะครับให้หลาย ๆ ท่านที่นะครับศึกษาหรือเรียนรู้อาจจะเป็นน้องใหม่ก็ได้นะครับ ท่านจะได้ไปพัฒนาคู่ๆกันนะครับ สุดท้ายเรามาดูเทคนิคของการ blow นะครับ การไดร์การเป่าเซตการจัดทรงในนะครับในแนวของ Korean หรือเป็นกึ่งของเกาหลีนะครับออสมีการ blow นะครับ มีการไดร์ก่อนจะไดร์และมีการ trim กำเล็มหรือการตกแต่งในลักษณะของทรงออกมานิดนึงนะครับ เพื่อให้ทรงลายแนวหรือลักษณะกรอบของทรงออกมาลักษณะของความเด่นชัด สิ่งที่ดีที่สุดที่เราเห็นนะครับ สีผมเขาเป็นประกายหรือเป็นกึ่งของน้ำตาล ไม่ดำจนสนิทนะครับ ออกมาได้ soft หรือลักษณะของความผิวเลยครับ เป็นการทำงานดีกว่านะครับที่ออส <coughs> และทีมงานนะครับ KTO by Academy เอาแนวทางของงานสร้างสรรค์ ความหมายของออสก็คือการที่ดีไซน์หรือการออกแบบในกึ่งของ color การที่เรา cut หรือตัดในแนวของกึ่งของรองทรงหรือเป็น Korean นะครับ ที่ apply หรือดัดแปลงมา mix หรือมาผสมผสานกัน ส่วนการ blow นะครับ การไดร์การเป่าเซตการจัดทรง เราไดร์ลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือรูปโครงสร้างในลักษณะของเส้นผมนะครับ สุดท้ายเรามาไดร์ในส่วนของซีกด้านหน้า ถึงกรอบปลายชายแนวหรือลักษณะของทรงครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่านหลายท่านเข้ามาแล้ว อยากจะศึกษาต่อนะครับ อยากจะเรียนรู้ต่อนะครับ เพียงท่าน add นะครับ หรือนะครับ SOM นะครับ JO JIT นะครับออสสมจิต หรือออส TikTok นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมา ดูแล้วดูอีกได้นะครับ ตั้งแต่งาน cut คืองานตัดนะครับ 2 ก็คืองาน change color หรืองานทำสี 3 นะครับก็คืองานเซตหรืองานไดร์นะครับ หรือจะดูในแขนงของสายอื่นๆก็ได้นะครับ ส่วนนะครับทาง Facebook Live Everyday นะครับอย่างครั้งหนึ่งนะครับออสได้เคยเป็นแชมป์หรือเป็นแชมป์ผมนะครับสุภาพบุรุษ หรือเป็นแชมป์ผม Hair Free Style นะครับ ตอนนั้นพระท่านนะครับในชวนหลีกภัยนะครับท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ เราจัดงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติคุณนะครับ หรือเป็นนามสกุลของดิษภักดี เราได้มีโอกาสนะครับ มายืนในแขนงในลักษณะของผมชาย ในสไตล์ KTO by Academy หรือเป็นแนวของความคิดสร้างสรรค์ก็ได้ถ้วยนะครับ หรือลักษณะของใบเกียรติคุณ หรือใบการันตีว่านายสมจิตดิษภักดี หรือ KTO Academy นะครับเราได้เป็นแชมป์หรือเป็นแชมป์ผม Hair Free Style นะครับ สุดท้ายเรามา blow มาไดร์มาเป่าเซตหรือมาจัดทรงในลักษณะของรูปแบบในการดีไซน์นะครับ แล้วออสยังมีทางช่องนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ หลายท่านเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่า อาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay นะครับกลับไปกลับมานะครับดูแล้วดูอีกได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับส่วนหลายท่านเข้ามาแล้วนะครับอยากจะเขาเรียกว่า present หรือ content งานได้ ตรงนี้น้องใหม่มาแล้วนะครับทางช่องเรียวนะครับเขา open นะครับหรือเขาเปิดกว้างนะครับเชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องนะครับตลอดจนแขนงของสายวิชาชีพทุกท่านลอง present นะครับหรือ content งานได้ทางช่องเรียวนะครับเพราะตรงนี้เขานะครับเขาเปิดลักษณะของงานทุกท่าน ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีความสามารถมีความชำนาญอยู่แล้วนะครับลองแบ่งปันหรือลองแชร์หรือลอง present หรือการทำงานในรูปแบบนะครับทางช่องเดียวนะครับสุดท้ายเรามาดูเทคนิคนะครับของการเซตหรือการทรงในแนวของรองทรงหรือเป็นรองทรง hair freestyle หรือเป็นลักษณะแนวของโกเลียนนะครับอันนี้ก็คือเป็นการ apply หรือดัดแปลงจะเห็นนะครับปลายลายปลายแนวหรือลักษณะของการผิวหวานของลูกทรงออกมาลักษณะของความเด่นชัดนะครับเป็นการทำงานนะครับออสและทีมงานนะครับตลอดจนถึง4สายทานนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียวตรงนี้ครับผมนะครับก็เป็นการทำงานในรูปแบบแขนงของต่างๆนะครับสุดท้ายเรามาใช้เป็นกึ่งของ finger หรือลักษณะของการใช้นะครับนิ้วมือ blow dry หรือเป่าเซตจะเห็นนะครับปลายลายชายแนวหรือลักษณะของทรงออกมาลักษณะของความเด่นนะครับความหมายของผมก็คือการที่เราดีไซน์นะครับหรือการที่เราออกแบบหรือการที่เราเอาหลักการของการพัฒนาในแขนงของต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะมารวมหรือมา mix หรือมาผสมผสานในการทำงานได้นะครับครับวันนี้ผมนะครับตลอดจน FC ทุกท่านก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการกันอยู่นะครับวันนี้เราและทีมงานก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับแล้วเราจะเจอกันนะครับแล้วเราจะพบกันนะครับในสไตล์ KTO Academy หลายท่านเข้ามาแล้วนะครับอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้ต่อนะครับอยากจะพัฒนาอยากจะเอาหลักการในแขนงของเสริมสวยอาจจะเป็นหญิงเป็นชายนะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและพัฒนาไปคู่ๆกับเราได้นะครับเราและทีมงานตลอดจนสีทางก็ขอขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายเราจะเห็นนะครับการที่เราจัดทรงหรือการดีไซน์ออกมาลักษณะของความสวยหรือลักษณะของความเด่นนะครับเรามา